คุณผู้ชมสลับอารมณ์กันหน่อยค่ะมาตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการระดมกวาดล้างรวบ9เครือข่ายนายทุนเงินกู้นอกระบบใน4จังหวัดภาคอีสานค่ะซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้สามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหาได้34รายรวมทั้งของกลางเพียบเลยนะคะ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการเดินทางเข้าไปให้กำลังใจกับแม่ค้าขายขนมหวานแล้วก็ข้าวต้มอายุ 64 ปีเป็นชาวขอนแก่นค่ะหลังจากที่เธอไปกู้เงินนอกระบบแล้วก็ถูกข่มขู่เรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดจึงทนไม่ไหวตัดสินใจเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจกับตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นกระทั่งมีการขยายผลติดตามจับกุมนายทุนมาได้3รายนะคะซึ่งก็เป็นที่มาของปฏิบัติการทั้งนี้ค่ะตำรวจภูธรภาค 4 เปิดปฏิบัติการระดมกำลังกวาดล้างนายทุนเงินกู้ในพื้นที่4จังหวัด 4 จังหวัดก็จะมีที่ขอนแก่นอุดรธานีหนองคายจังหวัดนครพนมรวม10จุดรวบได้9เครือข่ายจับผู้ต้องหาจำนวน34รายนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีของกลางด้วยไม่ว่าจะเป็นใบปลิวเชิญชวนกู้มากกว่า 50,000 ฉบับเยอะมากๆสมุดบัญชีธนาคาร17บัญชีแล้วก็โทรศัพท์มือถือจำนวน21เครื่องโดยพบว่าในทุนเป็นคนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีจังหวัดนครพนมแล้วก็กาญจนบุรีค่ะมีการปล่อยเงินกู้คิดดอกเบี้ย60%ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมคือดอกเบี้ยเงินกู้60%เนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจึงเป็นการปล่อยกู้ที่ไม่ถูกต้องซึ่งจะต้องถูกจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะแล้วก็ยังมีการกำชับด้วยค่ะว่าให้ใช้มาตรการด้านภาษีมาใช้กับนายทุนด้วย
เดิมนะครับในพื้นที่ของอุดรและขอนแก่น ซึ่งผมได้ลงมาจับกุมไปสูงแล้วนะครับร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนะครับวันนี้ก็ขยายผลไปถึงเครือข่ายนะในส่วนนายทุนนะเพราะว่านายทุนเนี่ยมีทั้งนายทุนในส่วนของบ้านโป่งแล้วก็ในส่วนของจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจากป้าที่พบเมื่อกี้นะครับนะ ก็มีการข่มขู่ในการเรียกเก็บเงินนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจับกุมผู้ต้องหาทั้งสิ้นเนี่ย3-4 รายนะครับดำเนินคดีความผิดในเรื่องของการปล่อย สินเชื่อบุคคล โดยรับญาตนะครับแล้วก็ปล่อยเงินกู้โดยมีเจตนาอำพรางนะโดยเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ระหว่างที่บิ๊กโจ๊กนะคะเข้าไปพูดคุยกับผู้เสียหายก็ยังได้เหมาขนมสาคูแล้วก็ข้าวต้มมัดของคุณยายไปทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้กำลังใจคุณยายด้วยนะคะคือเรื่องราวของคุณยายนะน่าสงสารคือคุณยายอายุ 64 ปีอยู่กับลูกชายอายุ 29 ปีซึ่งน้องเนี่ยป่วยทางจิตเวชนะคะแล้วต้นทุนแต่ละวันที่เขาจะต้องมาขายของเนี่ยคือวันละ 1,000 บาท
ครับ
คุณยายก็บอกว่าโอ๊ยไม่ค่อยมีเงินเลยแล้วไปเดินอยู่แถวๆถนนแล้วก็เห็นใบปลิวเนี่ยเลยไปกู้เงินค่ะกู้เงินมาจำนวน5รายนะคะคือมีเจ้าหนี้ที่เป็นนอกระบบเนี่ย5รายแล้วก็กู้แต่ละเจ้าเนี่ยประมาณเจ้าละ
อืม
5,000 บาทเนี่ยค่ะก็รวมหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่นะตอนนี้คือ 25,000 บาทแต่ว่าดอกเบี้ยคุณผู้ชมคือต้องจ่ายให้ ผู้ที่ให้กู้เงินเนี่ยรายละ500 บาทหมายความว่า1วันจะต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละ1,000 กว่าบาทนะคะซึ่งก็ทำให้คุณยายมีหนี้เยอะเลยตัดสินใจแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะคะซึ่งคุณยายก็บอกว่าขอบคุณตำรวจมากๆเลยที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะพร้อมกับเรียกร้องให้ดำเนินคดีกับนายทุนที่ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดขั้นเด็ดขาดเลยค่ะคุณผู้ชม
สลับสับเปลี่ยนอารมณ์นะครับ